ทำไมลูกค้าต้องซื้อสินค้ากับคุณ นี่คือคำถามแรกค่ะที่คุณต้องถามก่อนเริ่มทำการตลาด เพราะว่าถ้าคุณยังตอบไม่ได้ คุณอาจจะเสียเวลาเสียค่าโฆษณาไปแบบฟรีๆแล้วไม่ได้ยอดกลับมาค่ะ อะ ลองเปลี่ยนคำถามให้ง่ายขึ้น เพื่อให้คุณได้ลองใช้สิ่งที่โดดเด่น สามสิ่งที่โดดเด่นและแตกต่าง จากคู่แข่งคืออะไร อ่ะ สินค้าของคุณเนี่ยมีบริการที่เหนือกว่าคู่แข่งหรือเปล่า แบบว่าอาจจะเป็นบริการซ่อมให้ฟรีๆ หรือว่าสินค้าของคุณเนี่ยมีการรับประกันที่เพิ่มขึ้นจากเดิมนะคะ ของคนอื่นอาจจะหนึ่งปี ของคุณอาจจะสามปี หรือว่าที่ตั้งของร้านค้าของคุณเนี่ย มันอยู่ในจุดที่ดึงดูดมากกว่า อ่ะ ถ้าใครได้รับคำตอบแล้วนะคะ ลองพิมพ์คอมเมนต์มาบอกได้นะคะ มาแชร์กันได้ พบกันค่ะ บ๊ายบาย